เศษ125ส่วน 2566 คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย เล่ม 5 แรงเอหลังเปิดเทอมใหม่คือการจัดงานเทศกาลโรงเรียนที่วุ่นวาย ในขณะที่มาซาจิกะที่ทราบว่ารักแรกของเขาเป็นใครกับความรู้สึกของอาเรียแล้ว กลับทำให้เขาต้องหนักใจกับความรู้สึกของตนเองในเวลาเดียวกันอาเรียต้องไปช่วยชมรมดนตรี เริ่มสนิทกับชายหนุ่มคนอื่นถึงขั้นเรียกชื่อเล่นที่เป็นสิทธิพิเศษของเขาคนเดียว จึงทำให้มาซาจิกะไม่พอใจ เนื้อเรื่องในเล่มนี้เล่นความรู้สึกของพระเอกที่เริ่มมีต่อหญิงสาวทั้งสองคนระหว่างคนที่เขารักในอดีตที่สามารถเคลียร์ความเข้าใจผิดได้กับหญิงสาวที่รู้สึกดีด้วยในปัจจุบัน ผสานกับช่วงเทศกาลโรงเรียนที่มีเรื่องราวมากมาย แถมยังมีตัวโกงที่แฝงอยู่ในเงามืดปรากฏตัวออกมา กับการแข่งขันระหว่างอาเรียและยูกิที่ต้องเผชิญหน้ากัน ทั้งความกดดันที่พระเอกได้รับ ทำให้เนื้อเรื่องช่วงนี้มีความสนุกและน่าสนใจ ต้องลุ้นเอาใจช่วยไปกับความรักของทั้งคู่ ถึงช่วงแรกจะเริ่มต้นแบบเอื่อยๆไปนิด แต่ในช่วงหลังกลับมีความสนุกขึ้นเรื่อยๆ จนแทบวางไม่ลงเลยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป คุเซะมาซาจิกะ พระเอก ไปสวนสาธารณะที่เขาเคยเล่นในวัยเด็กได้พบกับเด็กสาวที่เขาเคยรักในอดีตและจำได้แล้วว่า เธอคือคุโจมิฮาอิลอฟนามาริยะ พี่สาวนางเอก มาริยะได้ปรับความเข้าใจว่าคำพูดสุดท้ายก่อนลาจากคือถ้าเขาและเธอเป็นเนื้อคู่กันก็คงจะได้พบกันใหม่ ไม่ใช่ลาก่อนเพราะเขาไม่ใช่เนื้อคู่เธอ ทำให้มาซาจิกะที่รู้ว่า เขาที่เข้าใจผิดเป็นเพราะมาริยะยังไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น ประกอบกับตัวมาซาจิกะได้เปลี่ยนความทรงจำตนเองเป็นความทรงจำที่เลวร้าย จากการที่พ่อแม่แยกทางกัน เขาจึงเพิ่งรู้ความจริงและจำเธอได้ ในขณะมาริยะกับทราบทันทีว่า มาซาจิกะคือรักแรกในวัยเด็กของเธอตั้งแต่พบเขาครั้งแรกที่สภานักเรียน มาซาจิกะได้รู้ว่า ซาคุงที่มาริยะอ้างว่าเป็นแฟนปลอมๆคือตนเอง แต่หลังจากที่มาริยะกอดและพูดคุยกับเขาจนพอใจแล้ว ก็เลือกที่จะถอยห่างออกไป เพราะอยากให้อาเรียกับมาซาจิกะเข้าใจถึงความรู้สึกของตนเองก่อน แล้วสุดท้ายมาซาจิกะจะเลือกใครก็ให้เขาเป็นคนตอบ เท่ากับเป็นการลาจากถึงความรักในวัยเด็ก พอมาซาจิกะกลับถึงบ้านก็เจอซุโอ ยูกิ น้องสาวที่พ่อแม่แยกทาง เล่นน้ำอยู่ในอ่างยางทั้งสาดน้ำใส่เขาและไล่ให้ไปเปลี่ยนชุด พอมาซาจิกะเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปกับพบมาคิมิชิมะ อายาโนะ ผู้ติดตามยูกิกำลังเปลี่ยนชุดอยู่จึงตกใจและยิ่งตกใจกว่าเมื่ออายาโนะเต็มใจให้ดูในฐานะเมดรับใช้ ก่อนยูกิจะเข้ามาหาและนั่งเล่นกับมาซาจิกะ มาซาจิกะจึงกอดยูกิตามคำแนะนำของมาริยะให้ใกล้ชิดตามประสาพี่น้อง ทำให้ยูกิเขินส่วนมาซาจิกะเหมือนได้รับการเยียวยาจิตใจจากเรื่องราวต่างๆที่เขากดดันตนเองหลังการหย่าขาดของพ่อและแม่ พออายาโนะเข้ามาได้แก้ไขว่าเธอไม่ใช่พวกเอ็มแต่เป็นเมดแต่ยิ่งพูดยิ่งทำให้ทั้งมาซาจิกะและยูกิยิ่งรู้สึกว่าเธอคือเอ็ม คุโจมิฮาอิลอฟนาอาริซะ อาเรีย นางเอก ได้มาทำการบ้านปิดเทอมที่บ้านมาซาจิกะ เขาจึงเสนอถึงรหัสลับระหว่างสองคนคือการใช้มือซ้ายจับผมเข้ากับเป็นการโกหก และมีการส่งรหัสมือกันโดยการเขียนบนฝ่ามือ พอมาซาจิกะเขียนบนฝ่ามืออาเรีย ทำเอาเธอเขินจนส่งเสียงครางออกมาเบาๆ เธอที่พยายามอดทนจนสุดท้ายพูดรัสเซียออกมาว่า วิถาน เมื่อมาซาจิกะถามถึงความหมายที่เขียน ก่อนจะพยายามเรียนรหัสเมื่อทราบว่า ยูกิก็เคยใช้รหัสนี้กับมาซาจิกะมาก่อน แล้วสุดท้ายอาเรียจึงฝึกส่งข้อความบนฝ่ามือมาซาจิกะแทน ทำให้เขาทราบความรู้สึกของอาเรีย สุดท้ายฝ่ามือเจอเธอย่ำยีจนเป็นฝ่ายเขินแทน วงดนตรีของทาเกชิและฮิคารุ เพื่อนพระเอก ต้องแตกวงเพราะผู้หญิงสองคนแอบรักฮิคารุ และแฟนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทราบความจริงถึงกับจิตตกทาเกชิจึงได้ช่วยขอให้มาซาจิกะมาช่วยปลอบใจฮิคารุที่ผิดหวังในตัวผู้หญิงจนเป็นแผลใจอีกรอบ ประกอบกับงานเทศกาลโรงเรียนจะมีขึ้นในเดือนหน้า แต่ยังขาดทั้งนักร้องนำมือเบสและคีย์บอร์ดมาซาจิกะจึงเสนออาเรียเป็นนักร้องนำเพื่อจะมีส่วนช่วยในการหาเสียงลงสมัครประธานนักเรียนของเธอ และเอาการ์ดอนิเมะไปให้ทานิยามะ ซายากะ คนที่เคยชิงตำแหน่งประธานนักเรียนสมัยม.ต้นกับยูกิที่เล่นเบสเป็นจากอนิเมะที่ชอบมาช่วย ก่อนจะไปชวนให้มิยามาเอะโนโนอะเพื่อนสนิทซายากะที่เล่นเปียโนเป็นมาช่วยเล่นคีย์บอร์ดให้ ส่วนเขารับหน้าที่เป็นผู้จัดการวง เพื่อประสานให้ทั้งห้าที่ไม่สนิทกันให้สามารถเล่นด้วยกันได้ เปิดเทอมใหม่มีการเปลี่ยนเครื่องแบบฤดูร้อนเป็นแบบใหม่ มาริยะจึงไปซื้อเครื่องแบบคิดจะมาเปลี่ยนที่ห้องสภานักเรียน เพราะทนอากาศร้อนไม่ไหว แต่พอเข้าไปในห้องกับพบมาซาจิกะที่นอนไม่พอกำลังนอนหลับอยู่ จึงเข้าไปนัวเนียเขาด้วยความรู้สึกที่เห็นถึงมาซาจิกะนอนแล้วดูน่ารัก ถึงกับจะเผลอจูบลงไปบนหน้าผาก แต่อยู่ๆอาเรียที่จะเปลี่ยนชุดได้เข้ามา มาริยะที่ตกใจจนรีบถอยหนีแทบไม่ทัน และรีบเปลี่ยนเรื่องให้เปลี่ยนชุดกัน เพราะแทบไม่เหลือเวลาพักเที่ยงแล้ว ตอนแรกอาเรียลังเล แต่สุดท้ายกลับเจอมาริยะให้เหตุผลว่า ให้รีบเปลี่ยนก่อนมาซาจิกะตื่นจะดีกว่า ทำเอาอาเรียนึกสนุกอยากแกล้งเขา โดยจะรีบเปลี่ยนชุดให้เสร็จแล้วปลุกเขาขึ้นมาเพื่อบอกว่า เธอได้เปลี่ยนชุดในห้องนี้เพื่อทำให้เขาเขิน แต่ในระหว่างที่อาเรียกับมาริยะเปลี่ยนชุด อยู่ๆมาซาจิกะกับตื่นขึ้นมา ทำให้อาเรียกับมาริยะเป็นฝ่ายอายแทน จนอาเรียต้องขว้างชุดที่เพิ่งถอดไปปิดหน้าเขาไว้ มาซาจิกะที่เผลอตัวจึงชมว่า หอม ก่อนจะโดนปารองเท้าใส่จนหมดสติไป ในการประชุมจัดงานเทศกาลโรงเรียน มีการประชุมกับกลุ่มสภานักเรียนรุ่นก่อนและชมรมต่างๆอาเรียที่เห็นทุกคนยอมรับมาซาจิกะกับยูกิทำให้เธอตัดสินใจพยายามเพื่อที่จะให้ทุกคนยอมรับเธอในฐานะคู่หูของมาซาจิกะ ชมรมตอบคำถามได้เสนอการแข่งขันการตอบคำถามระหว่างอาเรียกับยูกิที่ลงสมัครประธานนักเรียน ตอนแรกมาซาจิกะสงสัยว่าเป็นฝีมือยูกิหรือเปล่า แต่พอได้คุยกันจึงทราบว่าไม่ใช่ แถมยังเจอยูกิเอาแฟลชไดรฟ์ที่มีภาพชุดว่ายน้ำของอาเรียกับมาริยะมาล่อเพื่อถามว่าเขาวางแผนอะไรหรือเปล่า แม้มาซาจิกะจะปฏิเสธ แต่สุดท้ายยูกิก็แอบเอาแฟลชไดรฟ์ยัดในกางเกงเขา จนสุดท้ายมาซาจิกะที่พ่ายแพ้ต่อจิตใจตนเองจึงได้เปิดแฟลชไดรฟ์ดู แต่สิ่งที่พบกับเป็นภาพสีขาวทั้งหมด ก่อนจะเจอชื่อไฟล์ที่ยูกิตั้งว่า แด่พี่จ๋าผู้อ่อนด้อยที่พ่ายแพ้ต่อตัณหา ทำเอาเขาต้องอับอายถึงกับล้มตัวลงไปกลิ้งบนเตียง มาซาจิกะที่รับผิดชอบดูแลการจัดงานได้ไปชิมน้ำที่จะขายในงาน แต่ปรากฏว่ามันเป็นยากระตุ้นอารมณ์ พอกลับไปที่สภานักเรียนเห็นถึงใบหน้าอายาโนะ อาเรียและมาริยะกับทำให้เกิดความต้องการขึ้น เขาจึงหันไปมองยูกิเพื่อลดความต้องการแทนแต่อยู่ๆยูกิกลับจะไปตรวจงานทำให้อายาโนะตามไปด้วยพอมาซาจิกะจะหาเหตุผลออกไปซื้อของอาเรียกับอาสาไปแทน เพราะต้องไปตรวจงบประมาณทำให้ในห้องเหลือเพียงแค่มาซาจิกะกับมาริยะ เมื่อมาริยะเห็นมาซาจิกะไม่ยอมมองหน้าเธอ จึงสงสัยว่าเขายังตาขิดตาขวงใจเรื่องที่เธอยังชอบเขาอยู่และเป็นรักแรกในวัยเด็ก จึงพยายามทำให้เขามองหน้าแต่กลับทำให้มาซาจิกะยิ่งมีอารมณ์มากยิ่งขึ้น จนแทบจะกลั้นไม่ไหวแต่ยังดีที่ซาราชินะจิซากิ รองประธานนักเรียนเข้ามาจึงขอให้เธอช่วยซักเขาให้สลบที ที่วงดนตรีทุกคนกับซ้อมและเล่นด้วยดี โดยตัวมาซาจิกะรู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกิน เมื่อทุกคนดูสนิทสนมกันอาเรียได้รับการยอมรับเป็นหัวหน้าวงภายใต้การสนับสนุนจากซายากะ ก่อนเขาจะได้ยินทั้งทาเกชิและฮิคารุเรียกชื่ออาเรียว่า อาเรีย ที่เป็นชื่อเล่นที่เมื่อก่อนมีเขาเรียกคนเดียว จึงทำให้มาซาจิกะรู้สึกไม่พอใจเดินออกไปจากห้อง ซายากะจึงให้อาเรียรีบออกไปตามเขา ก่อนอาเรียจะเรียกรั้งเขาไว้และเมื่อพูดคุยกันจึงรู้ว่าเขาหึง อาเรียจึงยิ้มแซวเขาก่อนจะกระซิบภาษารัสเซียเบาๆว่า นายเป็นคนพิเศษ ซายากะที่ถอดแว่นตาออกทำให้ทาเกชิมองด้วยความประหลาดใจ เธอจึงบ่นว่า เข้าใจว่าตาเธอหาเรื่อง ก่อนจะเดินออกไปพักกับโนโนอะ แต่กลับพบยูโชจากชมรมเปียโนที่เคยสมัครประธานนักเรียนสมัยม.ต้นแล้วแพ้โต้วาทีกับซายากะจึงถอนตัวไป เข้ามาทักทายเพราะทราบว่า ซายากะเล่นดนตรีร่วมกับอาเรีย เหมือนจะสนับสนุนอาเรียจึงแสดงความไม่พอใจออกมาพร้อมทั้งบอกว่า คนที่จะเป็นประธานนักเรียนได้จะต้องเป็นคนที่มาจากตระกูลใหญ่หรือร่ำรวยเท่านั้น ทั้งยังบอกว่า เขายังคิดจะลงชิงตำแหน่งประธานนักเรียนด้วยอีกคน อย่าเพิ่งสรุปว่าอาเรียหรือยูกิจะได้เป็นประธานนักเรียนยังเร็วไปอาจจะโดนลอบกัดในจุดที่คาดไม่ถึงก็ได้ ทำให้ซายากะระแวงในตัวของยูโช แต่กลับไม่ได้เตือนอะไรทั้งอาเรียและยูกิ เพราะเชื่อว่าทั้งสองน่าจะรับมือได้ ก่อนจะกลับเข้าไปในห้องพบทุกคนและทุกคนได้ยอมรับมาซาจิกะอีกคน ในฐานะส่วนหนึ่งของวงพอถึงวันจัดเทศกาลโรงเรียนวันแรก มีการแข่งตอบคำถามระหว่างอาเรียกับยูกิ โดยมีคำถาม 31 ข้อแบ่งเป็น 6 หมวดจะขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยได้1ครั้ง และคะแนนจะคิดจากจำนวนคนที่ตอบถูกและผิดในแต่ละข้อ คือถ้าตอบถูกมากจะได้คะแนนต่ำ และตอบผิดมากจะได้คะแนนสูง ซึ่งใน2หมวดแรกที่เป็นความรู้ทั่วไปและวิทยาศาสตร์อาเรียมีคะแนนนำ แต่พอหมวดที่3ที่เป็นเทรนทำให้อาเรียที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องราวทั่วไป จึงโดนยูกินำไป แต่อาเรียเลือกที่จะไม่ใช้ผู้ช่วย เพราะเธอตัดสินใจแล้วว่า เธอจะเอาชนะยูกิด้วยตัวคนเดียว เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เธอเหมาะสมที่จะเป็นคู่หูกับมาซาจิกะ แม้ยิ่งตอบอาเรียจะตอบถูกมากกว่าก็ไม่สามารถทำคะแนนไล่ยูกิได้ ก่อนมาซาจิกะจะสังเกตเห็นว่าการเปิดเผยคำตอบของอาเรียและยูกิให้ทุกคนรู้ เป็นการวัดความนิยมของทั้งสอง แต่เมื่อเขาจะเรียกคนมาช่วยกับโดนอายาโนะขวางไว้ เพราะเธอเดาความคิดของมาซาจิกะออก และยังเรียกเพื่อนร่วมห้องมาให้ตอบคำตอบของอาเรีย เพื่อลดคะแนนของเธอและให้สาวๆในห้องกดดันมาซาจิกะให้เก็บโทรศัพท์และไม่สามารถไปไหนได้ พอยูกิใช้ตัวช่วยให้อายาโนะบอกจำนวนดวงดาวที่อยู่ด้านหลังในจุดที่ทั้งอาเรียและยูกิมองไม่เห็น มาซาจิกะจึงอาศัยกฎที่บอกว่าจะใช้ผู้ช่วยได้หนึ่งครั้ง แต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ใช้จะเป็นคนตอบหรือผู้ช่วย เขาจึงยกมือขอใช้ตัวช่วยแทนแล้วโทรหาอาเรียบอกว่า ให้เธอตอบคำตอบก่อนจะหมดเวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พอยูกิรู้ถึงทริคการให้คะแนนจึงบอกทุกคนว่า เธออยากจะเอาชนะอาเรียด้วยความสามารถของตนเอง ไม่อยากให้ใครกดคะแนนของอาเรียโดยการดูคำตอบของเธอ จึงเรียกคะแนนเสียงให้กับยูกิเป็นอย่างยิ่ง เมื่อจบคำถามข้อที่ 30 คะแนนของอาเรียตามอยู่ 24 คะแนนก่อนถึงคำถามสุดท้ายคือ คุณเหมาะสมจะเป็นประธานนักเรียนหรือไม่ ทำเอายูกิทราบแล้วถึงผลแพ้ชนะ เพราะเมื่อทุกคนตอบใช่เท่ากับเธอตกหลุมพรางของมาซาจิกะที่มีจำนวนคนมากกว่าแล้ว หลังจบการแข่งขันมาซาจิกะได้คุยกับอาเรีย เขาบอกว่าอาเรียดูเท่ดีที่ไม่คิดพึ่งเขา และเริ่มรับรู้แล้วว่า สักวันหนึ่งอาเรียจะเปล่งประกาย โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขา แต่อาเรียกับขอบคุณเขาและดีใจที่เขาเป็นคู่หูของเธอ ก่อนจะมีคนมาเห็นมาซาจิกะคุกเข่าและจับมืออาเรีย จึงแซวว่า ขอแต่งงานหรือ แต่อาเรียกับแก้ตัวว่า จับชีพจร อีกฝ่ายจึงขอตัวไปทำเอาอาเรียลนลานจะตามไปแก้ความเข้าใจผิดมาซาจิกะจึงพูดว่า ขอแต่งงานเลยเหรอ พวกเรายังแต่งงานกันไม่ได้ซะหน่อย แต่อาเรียกับบอกออกมาว่ายังแต่งไม่ได้ แต่มั่นได้ไม่ใช่เหรอ เขาจึงบอกว่า อย่าตอบแบบจริงจังสิ อาเรียจึงบอกว่า ไม่พอใจที่ฉันเป็นเจ้าสาวหรือ มาซาจิกะจึงย้อนคืนไปว่า เล่นตอบแบบนี้เธอกำลังรบเร้าฉันขอนะ จะให้ขอมั่นให้สมชายชาตรีตรงนี้เลยไหมครับ แต่อาเรียกับตอบภาษารัสเซียออกมาว่า ไม่เคย พิเศษหนึ่งหลังจากมาซาจิกะเจออาเรียปารองเท้าใส่จนสลบไป อาเรียกับมาริยะจึงรีบเปลี่ยนเสื้อกันอย่างรวดเร็ว ก่อนจะมาดูอาการมาซาจิกะพบว่า เขาสลบไปและมีเลือดกำเดาไหล แต่อยู่ๆเคนซากิโทยะ ประธานนักเรียน กับจิซากิได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์ จิซากิจะแบกมาซาจิกะไปห้องพยาบาล เพราะจะหมดเวลาพักแล้วแต่โทยะอาสาจะแบกแทน เพราะไม่อยากให้จิซากิสัมผัสตัวมาซาจิกะ ทำให้จิซากิเขินจนซัดโทยะสลบไปอีกคน เธอจึงรู้เหตุผลที่มาซาจิกะสลบไปแล้ว พิเศษ2อาเรียที่ไปเอาใบเสร็จที่ขาดที่ชมรมงานฝีมือ กับโดนคนในชมรมจับสวมชุดกอธิกโลลิต้า ซึ่งเธอก็สวมชุดอย่างงงๆก่อนจะรู้สึกตัวว่าท่อนบนถึงกับเป็นซีทรู แต่ก่อนจะทำอะไรได้ถูกอยู่ๆมาซาจิกะที่มาตามก็เปิดประตูเข้ามาเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน ทำเอาอาเรียต้องกรีดร้องแล้วรีบปิดหน้าอกทันที พอจิซากิโผล่มาจากด้านหลังมาซาจิกะจึงขอให้จิอากิช่วยต่อย reset ความทรงจำให้เขาที ก่อนจิซากิจะไป reset ความทรงจำของสมาชิกชมรมงานฝีมือแล้วช่วยอาเรียออกมา จิซากิยังถามอาเรียว่า จะให้เธอช่วย reset ความทรงจำให้ไหม แต่อาเรียกลับปฏิเสธ